คลิปนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Samsung J7 2015 กันนะครับ หรือหมายเลข J700 นะตัวนี้อาการล้างเครื่องแล้วติด Gmail นะครับ พอปลดแบบทั่วไปเนี่ยติด YouTube update นะ เดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำการปลดแบบไม่ผ่าน YouTube กัน เราจะทำยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะต้องทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ก็กดถัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตซะนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เพราะว่าในการปลดเนี่ยเราจะต้องโหลดแอปผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากเราใส่ Wi-Fi เสร็จให้กดปุ่มกลางย้ำ3ครั้งนะครับ เพื่อเข้าสู่โหมดคนพิการ ถ้าไม่ขึ้นนะครับ ให้กดย้ำรัวเลย เนี่ยครับ กดย้ำไป ถ้ามันขึ้นปุ๊บจะขึ้นลักษณะแบบนี้ แล้วลองวาดตัว L ดู ถ้ายังไม่ได้กดย้ำอีกครับ บางเครื่องจะกดยากนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ขึ้นไหม ยังไม่ได้อีก ได้ละนะครับ หลังจากเราได้ตรงนี้ให้กดคำว่า Talkback Setting นะครับ ทีนี้นะครับ เราเข้าสู่โหมดคนพิการเนี่ย เราใช้นิ้วเดียวเลื่อนไม่ได้นะครับ ต้องวาง2นิ้วเพื่อเลื่อนหน้าจอ ขั้นแรกเลยให้ท่านเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเข้าไปเคาะเพื่อทำการเข้าสู่เบราว์เซอร์นะครับเนี่ยให้กดตัวนี้ Single Tap Activate Activation เนี่ยนะครับ กดเปิดเรียบร้อย จากนั้นนะครับให้ท่านเลื่อนหาคำว่า Text to Speak Setting นะครับ ตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับทีนี้ แต่ครั้งแรกจะเป็นการเลือกนะ ถ้าจะเข้าต้องดับเบิลคลิกนะครับ โอเค หลังจากเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ท่านดูที่เฟืองตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปที่เฟือง เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดคำว่า Setting for Samsung Text นะครับ กดเข้ามา ท่านจะเห็นมันจะมีเวอร์ชันตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าสู่โหมดคนพิการเราจะเคาะไม่ได้นะครับ ต้องเข้าสู่โหมดคนพิการแบบนี้แล้วเคาะย้ำไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยเคาะย้ำ มันจะเคาะยากหน่อยนะครับ บางรุ่นเนี่ยพอเคาะได้ปุ๊บมันจะเข้าสู่ตัวนี้นะครับ Welcome to Galaxy Tab Samsung เนี่ย Galaxy Store ก็ทำการกด Confirm เลยทีนี้ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ เราจะสามารถโหลดแอปผ่าน Samsung Galaxy Store ได้นะครับ ให้เรากดที่แว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า Samsung Internet Browser นะครับ มันมีให้เลือกก็กดเลือกเลยก็ได้นะครับ นี่ จากนั้นก็กดดาวน์โหลด เพื่อทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ทีนี้เพื่อจะให้ง่ายนะครับ ออกจากโหมดคนพิการกดปุ่มกลาง 3 ครั้งนะครับ ลองเลื่อนดูว่าได้ยัง โอเคได้แล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่าอัปเดตนะครับ เพราะว่าตัวแอปมันยังเก่าอยู่ ถ้ายังติดโหมดคนพิการอยู่ก็ต้องกดปุ่มกลางย้ำออกนะครับเนี่ยกดปุ่มกลาง3ครั้ง ได้แล้วครับทีนี้ บางเครื่องจะกดยากนะโหมดคนพิการนะครับ เราต้องกดย้ำรัวนะครับ ตัวนี้ก็รอให้มันโหลดจนเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดขึ้นมาแล้วก็เข้าไปโหลดแอปกัน คลิปนี้นะครับดูให้จบนะ อย่ากดข้ามนะครับ ถ้าท่านไหนทำตามนะ เพราะว่าถ้าท่านกดข้ามหรือรีเนี่ย ท่านจะพลาดบางจุดไปก็จะไม่สามารถแก้ได้นะ ต้องดูให้จบนะครับ ค่อยๆดูไป มันใช้เวลาไม่นานหรอกครับ โอเค หลังจากเรากดอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาให้เรากดยอมรับนะครับ กด Escape เพื่อทำการกดติดตั้งนะครับ หรือ install ตอนนี้ก็รอให้มันเสร็จนะครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพราะว่าบางเครื่องอาจจะกดเข้าสู่โหมดคนพิการยากเนาะนะครับ แต่ว่าพยายามนะครับ ต้องพยายามทุกเครื่องทำได้หมดครับ ที่ผมลองมาได้หมดนะ ถ้าเราเข้าแบบปลดแบบทั่วไปก็คือเราจะผ่าน YouTube อ่ะ บางท่านติด YouTube update เข้าไม่ได้ ต้องใช้วิธีนี้นะครับ เนี่ยหลังจากลงเสร็จก็กด Open เลยครับทีนี้ มันก็จะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาให้เรา ก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ Continue ถัดไปเนี่ยก็จะเข้าสู่เบราว์เซอร์แบบนี้ พอเข้าสู่แอปท่องอินเทอร์เน็ตได้นะครับ หรือเบราว์เซอร์ให้ท่านพิมพ์ชื่อเว็บ FRP Tool นะครับ พิมพ์คำว่า FRP Tool ลงไป เราจะเข้าสู่เว็บนี้นะครับ เพื่อโหลดแอปสำหรับในการช่วยปลด ในเว็บนี้นี่มีตัวช่วยด้วยนะครับ คือเวลาเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย เราสามารถเข้าสู่การตั้งค่าของตัวเครื่องได้ เพื่อไปดูว่าตอนนี้เราใช้มือถือเวอร์ชัน Android อะไรนะให้ท่านเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วให้ท่านมองหารูปเฟืองนะครับ ตัวนี้ มันจะมีคำว่า Open Setting Samsung Setting เนี่ย กดเข้าไป จะเห็นว่ามันจะเด้งเข้าสู่การตั้งค่าของตัวเครื่องเลย พอเด้งเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้ท่านเลื่อนหาคำว่า About Device นะครับ เราจะไปดูรุ่นของ Android ของตัวเครื่องนะครับ ว่ามัน Android อะไร เพราะว่าในการโหลดแอปช่วยปลดเนี่ย เราต้องรู้รุ่นนะ กดคำว่า Software Info ครับ เนี่ย ตอนนี้ Android เวอร์ชัน 6.0.1 หลังจากเรารู้รุ่นของ Android เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรากดย้อนกลับออกไปนะ หรือกดคำว่า user ตัวนี้ก็ได้นะ มันก็จะเด้งกลับออกมา เสร็จแล้วนะครับ กลับเข้าเว็บอีกรอบนึงนะครับ เราจะไปทำการโหลดแอปครับทีนี้ พิมพ์คำว่า FRP Tool ตัวนี้รอสักครู่นะครับ เน็ตช้าหน่อย พอดีผมเอามือถือเครื่องนึงปล่อยเน็ตให้นะ พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะทำการโหลดแอปนะครับ ตัวนี้สำคัญนะ เวลาโหลดแอปเนี่ยต้องเลือกโหลดให้เป็นนะครับ ถ้าเลือกโหลดไม่เป็นกดเข้าไปนี่ มั่วเลยนะ ให้ท่านหาคำว่า Account นะครับ 6.0.1 นะครับ หรือ Account 6.0 ก็ได้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอเลื่อนหาแป๊บหนึ่ง เนี่ยพอเจอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม Android 6.0 ให้ท่านกดโหลดตรงที่เป็นคำว่า Backup นะครับ สักครู่นะ เนี่ยครับ ให้กดคำว่า Backup ด้านหลังมัน Backup Link เนี่ยครับ ถ้าเรากดตรงตัวมันเลยมันจะไม่ได้ เสร็จแล้วมันจะให้นับถอยหลังเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันจะโผล่ลิงก์ขึ้นมา ถ้ามันขึ้นแบบนี้กดปิดออก โคดออก เดี๋ยวสักครู่นะ ตัวลิงก์นี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ต้องเลือกลิงก์ใหม่นะ การทำแบบนี้ต้องใจเย็นนะครับ ถ้าใจร้อนนี่ ไม่ประสบความสำเร็จนะ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ หาตัวใหม่ มันมีให้เลือกโหลดเยอะเลยนะครับในนี้ 6.6G เนี่ยครับ ตัวนี้เลือกตัวนี้ก็ได้ อ้าว พอเข้ามาเป็นไงได้ไหม เลือกโหลดให้แล้วนะครับ เนี่ยครับ มันเริ่มโหลดให้ พอโหลดเสร็จก็ทำการกดติดตั้งเลยนะครับ กดติดตั้ง เสร็จแล้วมันจะมีอันกาว นะครับ เปิดไม่รู้จักหลังที่มาก็ทำการกดเปิดครับ จากนั้นแล้วก็ install ได้ Google Account Manager นะครับ คือเราจะต้องทำการลงแอปตัวนี้ก่อนนะ ถ้าไม่ลงตัวนี้ไปลงแอปตัวที่2เลยจะปลดไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้ทำให้เราสามารถใส่เมลตัวใหม่ได้นั่นเอง ต่อมาเราจะไปโหลดแอปตัวที่2นะครับ เพื่อเปิดหน้าสำหรับใส่เมลใหม่ นะครับ คือแอปแรกเนี่ยเป็นตัวช่วยให้เราใส่เมลใหม่ได้ แต่ว่าแอปที่2เป็นตัวเปิดหน้าสำหรับใส่เมลอะนะครับ ถ้าไปเปิดแอปตัวที่2เพื่อทำการใส่เลย มันจะเด้งออกทันทีนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะบอกว่าหยุดทำงาน นะ ถ้าท่านไม่ลงตัวแรก โอเค ทีนี้กลับไปที่เว็บ FRP Bypass หรือ FRP Tool อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะไปโหลดแอปตัวที่2นะครับ มีชื่อว่า FRP Bypass โอเค เดี๋ยวเลื่อนหาสักครู่นะครับ นี่ครับตัวนี้ FRP bypass FRP ตัวนี้ก็ได้นะครับ กด Backup Link ด้านหลังมันเลย นี่ก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลด ตัวนี้รอสักครู่นะครับ ตัวนี้รอให้มันโหลดเสร็จนะ โอเค หลังจากมันโหลดเสร็จก็จะเด้ง Open ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ทำการกดติดตั้งเลยครับทีนี้ พอมันกดติดตั้งเสร็จนะครับ ให้กด Open นะตัวนี้ พอขึ้นมาตัวนี้กดจุด3จุดมุมขวาครับ แล้วเลือกเบราว์เซอร์นะครับ กดขึ้นมาก็กดโอเคแบบนี้ มันจะเด้งเข้าสู่หน้าให้เราใส่เมลตัวใหม่นะ เนี่ยครับ ตรงนี้สามารถใส่เมลไหนก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้ ไม่จำเป็นต้องใส่เมลเดิมที่เคยใส่ละ เราก็ทำการใส่เมลเราเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำการใส่เมลนะครับ เวลาพิมพ์เมลเนี่ยไม่จำเป็นต้องพิมพ์ @gmail นะ พิมพ์เฉพาะชื่อก็ได้นะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จปุ๊บก็พิมพ์รหัสผ่าน จากนั้นก็กดถัดไปครับ พอดีใส่รหัสผิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค ถ้าเราตั้งเมล2ชั้นมันจะเด้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดยืนยันนะครับ จากนั้นนะครับมันจะทำการเพิ่มเมลเข้าไปในเครื่อง เสร็จเรียบร้อยจะเด้งกลับมาที่เดิมนะ แบบนี้ ให้เราทำการกดปิดเครื่องเลยก็ได้นะครับ หรือจะกดย้อนกลับก็ได้นะครับ กดปิดเครื่องรีสตาร์ทใหม่เลยก็ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราจะไปทำการเซตค่าเครื่องใหม่ครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบัญชีที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันจะยังถามหา Gmail ไหม ตัวนี้เป็น J7 นะครับ J7 รุ่นแรกนะ J700 นะครับ หรือเรียกว่า J7 2015 นะ วิธีนี้ใช้ได้กับตั้งแต่ J2 J5 J7 ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็น J7 Prime กับ J7 Pro เนี่ย หรือ J7 J7 2016 ก็ได้นะ แต่ถ้า J7 Pro กับ J7 Prime เนี่ย พวกนั้น Android 9 แล้วนะครับ ต้องใช้วิธีใหม่ ทีนี้เรามาดูครับ หลังจากเราเพิ่มเมลเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเซตค่าเครื่องว่ามันจะเป็นยังไง ปกติมันจะบอกว่าเพิ่มบัญชีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันทำการเช็คระบบนะครับ Checking นะครับ Connection ก็จะเช็คเกี่ยวกับระบบเครือข่ายนะ ตอนนี้รอสักครู่นะครับ รอให้มันเช็คระบบของตัวเครื่อง ถ้าไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะ เนี่ยครับ หลังจากเราใส่เสร็จมันจะบอกว่า account added นะครับ ก็คือเพิ่มเรียบร้อย จากนั้นเราก็ทำการกดเซตค่าไปเรื่อยๆเลยทีนี้ ก็ถือว่าเพิ่มบัญชีเรียบร้อยนะครับ ไม่ถามหา Gmail ละ ตอนนี้เราก็ทำการเซตค่าเครื่องละ ตอนนี้ก็รอให้มันเช็คระบบอีกนะครับ มันจะเซตค่าระบบเริ่มแรกของตัวมือถือนะครับ เพื่อให้แอปเนี่ยทำงานร่วมกับตัวเครื่อง เพราะว่าตอนนี้เครื่องล้างเครื่องมานะครับ ดังนั้นมันจะทำการเซตค่าใหม่ทั้งหมดเลย ข้อมูลในเครื่องหายหมดนะ ถ้าล้างเครื่องมาแบบนี้นะครับ ข้อมูลหายหมด โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ หลังจากเราใช้เวลาในการปลดประมาณสัก 10 กว่านาทีนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาใช้งานได้ละ แอปที่เราติดตั้งนะครับ ก็ทำการลบทิ้งได้นะครับ FRP Bypass ส่วนแอปแรกที่เราลงมันเป็นระบบของตัวเครื่องนะครับ ตอนนั้นไม่ต้องไปลบมัน ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็กดเข้าตั้งค่าครับ ไปที่ Setting นะ เลือก Language and Input นะครับ ตัวนี้กดเข้าไป จากนั้นเลือก Language อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกเป็นไทยซะ จากนั้นมือถือเราก็จะกลายเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ เนี่ย ตอนนี้เป็นภาษาไทยละ โอเคครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆเนาะ ติดปัญหาตรงไหนฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวหาความรู้มาฝากนะครับ เดี๋ยวแนะนำเพิ่มเติมให้ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ